ครัวน้ำทิพย์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำถั่วพลูกุ้งสดนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบจะมีหมูสับ มะนาว ถั่วพลู กุ้ง หัวหอมแดงซอย พริกจินดาแดงสับนะคะ ถั่วคั่ว น้ำปลา น้ำพริกเผา หอมเจียว นมสด น้ำเชื่อม ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการลวกนะคะ เราจะลวกถั่วพลู ลวกถั่วพลูให้สุกแล้วตักพักไว้ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ลวกกุ้งค่ะ กุ้งเราจะผ่าหลังเด็ดหัว เอาเส้นดำออกแล้วนำมาลวกค่ะ จากนั้นให้ตักพักไว้แล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ ต่อไปก็รวนหมูค่ะ ใช้หมูบดนะคะ รวนให้หมูบดสุกนะคะ แล้วตักพักไว้ค่ะ จากนั้นเราไปเริ่มทำน้ำยำกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากใส่น้ำพริกเผา ใส่น้ำปลา ใส่พริกจินดาแดงสับ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่นมสดค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้กะทิแทนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก แล้วคนให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่หัวหอมแดงซอยค่ะ ใส่ถั่วพลูค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่น้ำเชื่อม ใส่หอมเจียว ถั่วลิสงคั่ว แล้วบีบมะนาว วันนี้ใช้มะนาวทั้งหมดสองลูกนะคะ ใส่กุ้งลวก ใส่หมูสับ แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เตรียมจานมาพร้อมตักเสิร์ฟ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ยำถั่วพลูกุ้งสดพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ ทานคู่กับไข่ต้ม อร่อยเข้ากันเชียว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ